เดี๋ยววันนี้เรามาทำเสือร้องไห้ผัดพริกแห้งใบโหระพากัน หอมมากเลย คือไม่ได้กินอะไรที่เกี่ยวกับใบโหระพามานานมาก แต่ว่าใบโหระพามันมีความหอมเฉพาะตัวของมันเหมือนกันนะ หลักๆก็พริกกระเทียม เป็นพริกสด แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีพริกแห้งด้วย แต่กระเทียมรอบนี้เราซื้อมาแบบพวกแบบ ปอกเปลือกสำเร็จรูปมาให้ ก็จะเป็นแบบเนื้อกระเทียมแบบเพียวๆ นี่ตำเสร็จแล้ว อ่ะข้าวหุงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราตำพริกเสร็จใบโหระพาเด็ดแล้ว เดี๋ยวเราไปหั่นเนื้อเสือร้องไห้แล้วไปผัดบนกระทะกัน เนื้อเสือร้องไห้สวยมาก ไขมันกำลังดีไม่หนาจนเกินไป เราหั่นประมาณเป็นเต่านะครับ จะได้กินง่ายๆ แต่ว่าตอนเนี้ยเนื้อปริมาณเยอะมาก กินคนเดียวจะไหวไหมเนี่ย ตอนนี้ส่วนผสมหลักทั้งสามตัวก็พร้อมแล้วก็จะมีนี่เนื้อเสือร้องไห้ที่เตรียมเรียบร้อย ใบโหระพา แล้วก็พริกแห้งพริกสดกระเทียมที่เราโขลกเรียบร้อย ส่วนเครื่องปรุงน่าจะมีเป็นอ่า น้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลาเป็นหลักครับผมอาจจะเพิ่มเกลือเล็กน้อยนะครับ เพื่อ รสชาติมันจะได้เข้าถึงรวมๆกัน อย่างแรกก็ใส่น้ำมันก่อน ไป อืม โอ้ยเผ็ดถึงใจ เดี๋ยวเพิ่มน้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็น้ำปลาอีกหน่อยก็ น่าจะกลมกล่อมแหละ แต่รสชาติพริกคือเผ็ดถึงขิงแล้วแบบว่ารู้สึกร้อนปากเลย เนี่ยเสร็จแล้ว อุ้ยสีน่ากินมาก วันนี้มากิน เนื้อเสือร้องไห้ผัดพริกแห้งใบโหระพา อืม อืม เดี๋ยวไปกินข้าวนะครับ อุ้ย ฉ่ำๆ หอมใบโหระพาเลย อือหือ นี่ <laughs> ดูแบบเนื้อสัมผัสคือเคลือบสวยมากเลยอ่ะ อืม กัดโดนมันเนื้อแล้วชุ่มฉ่ำ อืม อืม โอ้ <coughs> สุด หอม อ๋อ อืม แนะนำว่าเป็นเมนูที่อยากให้ทุกคนไปแกะสูตรกันดู เพราะว่ามันง่ายมาก คือดูคลิปจบอะทำตามได้เลยพูดเลย ที่เหลือก็แค่อยู่จังหวะในการชิมแล้วแหละว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยชอบหวานมากหวานน้อยหรือเค็มไปหรือเปล่า แต่วันนี้กลมกล่อมมาก ก็จะแบบไม่ได้เผ็ดจนเกินไปแต่ว่าเผ็ดแสบร้อน มีความหวานมีความนัวของเนื้อ เนื้อไม่โดนกบอ่ะกลิ่นน้ำปลาน้อยมาก คือกำลังดี แต่กลิ่นหอมน้ำปลานะ แต่ว่าน้ำปลาไม่ได้เค็มเบสหนัก น้ำตาลช่วยนะฮะ อืม อร่อย อืม วันนี้คือแบบเนื้อจุใจมาก จริงๆแบ่งเป็นสองเซตก็พอดีนะ แต่ว่าอย่างเนี้ยอยากกินเนื้อมากๆก็เลยจัดไปทีเดียว จุกๆ อืม อืม เข้มข้น อืม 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 ลึกล้ำดี คือแบบรสชาติสไตล์ไทยง่ายๆเลยอะ ดูนะ หนึ่งสอง อืม นี่ เสือร้องไห้เน้นๆ แล้วก็มันเยิ้มๆ หอมกลิ่นน้ำมันหอยเหมือนกันนะ อืม อืม กลิ่นเนื้อนำ แล้วก็ซอสหอยนางรมใบโหระพากำลังเข้ามาในปาก เนื้อเสือร้องไห้ต้องมีส่วนนี้ ไขมัน เนื้อกำลังพอดี แล้วก็มีกลิ่นน้ำมันหอย มีกลิ่นใบโหระพา พริกสดพริกแห้ง และกระเทียม กลิ่นน้ำปลาจางๆเล็กน้อย ทำให้รสชาติเนื้อเด่นอยู่ แต่นั่นแหละ จะอร่อยไม่อร่อยต้องลองเข้าปาก อืม อืม มีความสุขที่ได้มาเริ่มทำอาหาร อืม เพราะว่าทุกครั้งที่เราทำเมนูอันไหนแล้วอร่อยเท่ากับว่าเมนูอันนั้นจะเข้าไปในชีวิตประจำวันของเรา และเมนูนี้ก็ได้มาเป็นหนึ่งในเมนูชีวิตประจำวันของเราเรียบร้อยกับเจ้าตัวเสือร้องไห้ผัดพริกแห้งใบโหระพา หอมหอม อืม น้ำตาไหลเหรอไม่เหงื่อ อืม อืม ไอ้อิ่มเวอร์ เป็นอีกหนึ่งมื้อเป็นอีกหนึ่งมื้อเช้าที่ happy เอ้าตอนนี้สิบโมงครึ่งเองเหรอ ก็ เสร็จไวอยู่นะ เพราะว่ามาทำตอนเก้าโมงเนาะ จริงๆเราถ่ายคลิปด้วยทำไปด้วยมันก็เลยนาน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่รู้สึกว่า ทุกคนเห็นน่าจะ enjoy นะครับ ถ้าชอบก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกัน อยากไปทำรายการข้างนอกแล้ว แต่ไม่มีเงินช่วงนี้